คุณหลายๆนะครับทุกคนครับ
โอ้ยอย่าเซ่
ทุกคนครับที่มาในงานผมวันนี้
อย่าบัง
ผมอาจจะเมาแน่แต่ว่าบอก
เอาจริงๆเอาจริง
จริงใจครับ
ครับ
ออกจากใจนะครับเนาะสุดใจครับคือผมครับ คือครับผมขอบคุณหลายๆนะครับนะผู้มามากก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นติดธุระนะครับเนาะ
อาซีเพื่อนใหญ่
ผู้มากก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
ผมไม่ใช่ผม
สำหรับ
ทุกคนมาทุกคนมา
บ้านใหญ่กาบีนะครับเนาะแล้วก็เข้ามานะครับเนาะ ครับ
มาซาโซน
ผมสุดใจสุดๆนะครับเนาะจำไว้นะครับเนาะมีงานน่ะบอกผมไปคือเก่า
ชุดไหนวะ
ครับผมกาบี
ครับผมครับ
บ้านใหญ่ชะโลม
ขอเพลงขอเพลง
ซาโซน
สร้างคนครับเอ้ยว่าโดนไหนว่าท่านก็จะว่าครับ ว่าโดนไหนผมขอเพลง ผมขอเท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับเจ้าภาพน้องมาแล้วครับ ครับผม ไม่แต่แค่มันโมเช้าซื้อหรอ